ดูอะไรอ่ะนานแล้วนะ
หาช็อป power bank ถูกๆอยู่ว่า
แหมติดช็อปตลอดเลยนะพอได้ข้อมูลไปช็อปใหญ่เลยนะทีเนี้ยดูเงินในกระเป๋าเราด้วยนะเนี่ย
จ้านี่ก็โดนไปเยอะแล้ว
สตินะจ๊ะสติเออแล้วที่บอกไปเรื่องตาสัญลักษณ์สองตานั้นน่ะนอกจากนั้นแล้วนะก็ต้องดูคอมเมนต์บ้างนะเนี่ยเออว่ามีใครเข้ามาด่ามีใครเข้ามาชมหรือเปล่านี่ เห็นปะเห็นปะ
อืมคอมเมนต์ดีนะเนี่ยแสดงว่าสั่งได้
ใช่ให้5ดาวเลยอะแล้วก็เจ้าของเว็บไซต์เนี่ยเขาตอบคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างเราจะได้รู้ว่าสินค้าที่เราได้มาเนี่ยถูกแล้วก็ดีจริงหรือเปล่า เห็นไหมเห็นไหมอันเนี้ย เออแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะสำคัญมากเลยอันเนี้ยถ้าสมมติว่าสินค้ามีปัญหาเราจะคืนยังไงคืนที่ไหนเราก็จะได้เงินคืนภายในกี่วันอ่านให้ละเอียดเลยนะตรงเนี้ยเห็นไหม อย่าเห็นแก่ว่าของถูกของดีของสวยนะจ๊ะไม่อย่างนั้นจะนั่งเสียใจทีหลังร้องไห้แงแงไม่มีใครช่วยหล่อนได้นะยะ
จ้าคุณจ๋าเจ้าแม่ออนไลน์
แน่นอนอยู่แล้วชอบช็อปออนไลน์มันก็ต้องรอบคอบหน่อยนะจ๊ะเอออันเนี้ยเพิ่งซื้อมาใหม่เอาไหม
ขอชิมหน่อยนะ
ลองดูลองดู
สายด่วนสคบ1166